สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Driven Reviews World วันนี้ผมจะพาคุณมาพบกับรถออฟโรดที่หลายคนตั้งตารอการกลับมานั่นก็คือ Hyundai Galloper Jeep สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ฮุนไดนำมาปรับโฉมครั้งใหญ่ให้ทันสมัยขึ้นแต่ยังคงความเป็นรถลุยตัวจริงเอาไว้ครบทุกอารมณ์การกลับมาครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาทั้งดีไซน์ภายนอกที่ดูบึกบึนขึ้นสมรรถนะที่แกร่งกว่าเดิมภายในที่ปรับให้เหมาะกับคนยุคใหม่และราคาที่ถือว่าน่าสนใจสุดๆทันทีที่มองเห็นภายนอกของ Hyundai Galloper Jeep สองพันยี่สิบหก คุณจะรู้สึกถึงความเป็นรถออฟโรดคลาสสิกที่ถูกผสมความทันสมัยได้ลงตัวไฟหน้าแบบเลดทรงเหลี่ยมดูดุดันกระจังหน้าสีดำด้านพร้อมเส้นแบ่งแนวนอนให้ความรู้สึกแข็งแกร่งตัวรถยกสูงขึ้นกว่าเดิมทำให้ผ่านอุปสรรคบนเส้นทางลุยได้ง่ายขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกทำให้มีเส้นสายคมชัดเพิ่มความบึกบึนด้านข้างของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Galloper แบบคมๆแข็งแรงแข็งแรงอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นบังโคลนแบบหนาล้อออฟโรด สิบแปด ยี่สิบ นิ้วและคานเหล็กเสริมที่ให้ความมั่นใจเวลาใช้งานจริงส่วนด้าน ท้ายก็ถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยกลิ่นอายความคลาสสิกไฟท้ายทรงตั้งแบบใหม่ดูชัดเจนขึ้นประตูท้ายเปิดแบบพับข้างสไตล์รถลุยแท้ๆและยังมีที่ยางอะไหล่ด้านหลังที่ทุกคนคุ้นเคย เรื่องสมรรถนะถือเป็นจุดที่หลายคนสนใจ Hyundai Galloper Jeep สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบดีเซลที่ได้รับการปรับใหม่ให้มีแรงบิดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดให้กำลังเพียงพอสำหรับการวิ่งบนถนนและทางออฟโรดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกอัปเกรดให้ฉลาดขึ้นสามารถปรับโหมดได้ตามสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหินหรือถนนลื่นๆระบบช่วงล่างแบบใหม่ช่วยให้การเก็บแรงสั่นสะเทือนดีขึ้นทำให้การขับขี่นิ่มนวลกว่าเดิมมากแม้ใช้บนทางขรุขระก็ยังรู้สึกมั่นคงนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางลาดชันระบบควบคุมความเร็วคงที่และโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยครบถ้วน ภายในห้องโดยสาร Hyundai Galloper Jeep สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้กว้างขึ้นใช้วัสดุที่ดีกว่าเดิมเบาะนั่งให้ความหนานุ่มและรองรับสรีระได้ดีคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ประมาณ สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางอัจฉริยะแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้การใช้งานทันสมัยขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทำให้ควบคุมฟีเจอร์ต่าง ภายในห้องโดยสาร Hyundai Galloper Jeep สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้กว้างขึ้นใช้วัสดุที่ดีกว่าเดิมเบาะนั่งให้ความหนานุ่มและรองรับสรีระได้ดีคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ประมาณ สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางอัจฉริยะแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้การใช้งานทันสมัยขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทำให้ควบคุมฟีเจอร์ต่างๆง่ายขึ้นภายในถูกตกแต่งด้วยโทนสีเข้มให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียมพร้อมช่องเก็บของหลายจุดเหมาะกับคนที่ต้องบรรทุกสัมภาระเวลาออกทริปลุยเส้นทางไกล ในด้านราคา Hyundai ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งจุดเก้าสองห้า ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถออฟโรดสายลุยที่ให้ดีไซน์ และสมรรถนะจัดเต็มแบบนี้หากเทียบกับคู่แข่งในตลาด Galloper Jeep สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า และน่าสนใจมากสำหรับคนที่ต้องการรถลุยแท้ๆที่ใช้งานได้ทั้งในเมือง และเส้นทางโหด ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Driven Reviews World ไว้ด้วยนะครับ ผมจะนำรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดต ในวงการยานยนต์ มาให้คุณชมกันเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า